คนขายบอกว่ามีตัวเลขอยู่ เออ มองไม่เห็นแล้ว ตัวเลขมันอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งแคบ โอ้ไม่ใช่เลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้มันอยู่นี่มันอยู่กลาง อันนี้มันอยู่ข้าง
รูปแล้ว
นี่เห็นไหม
ตัวนี้บ่
น่าจะเป็นต้นนี้ เห็นไหม อันนี้มันอยู่ข้างเห็นไหม นี่อยู่ข้าง นี่นี่เหลือเยอะ
อืม
เนี่ยอันนี้อันนี้มันอยู่กลาง
อันนี้พอดี
นี่ดี
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้ ตัวนี้อยู่กลาง นี่ โอกาสเป็นตัวนี้ แกะมาด้วย เพราะว่าคนขายบอกว่าไททันตัวนี้มัน รูมันไม่ มันมีสองรุ่นมันแบบ ไม่ตรงกัน นี่
อืมพอดี
เห็นไหม เอ้า อ๋อมันเอียงเอียงไหม เอียงอยู่เอียงหน่อยๆเห็นนะ
อืม
นี่ตรงนี้อยู่กลาง นี่อยู่กลางเอียงหน่อยๆนะครับผม ข้างล่าง ส่วนตัวนี้ ตัวนี้อยู่ข้าง ริมเลย ไปได้แล้ว นี่เราจะเทียบดู เดี๋ยวพี่จะไปเทียบรูข้างใน ฝั่งนั้นพี่หรือของพี่ นี่จะอยู่แบบนี้ เครู้ได้ เห็นไหม นี่ โอเค
แม่นบ่
ครับผม อืม อ่ะถ่าย
อืม
ถ่ายดิ เราสังเกตดูตรงนี้ครับผมว่า เหล็กมันอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ด้านข้างมุมนี้นะครับผม ถ้าเหล็กอยู่ตรงกลางครับผมก็จะใช้เป็น number ตัวนี้ครับผม เอ็ม อาร์ เก้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์หก ขีด เค หนึ่ง นะครับผมวงเล็บ เค หนึ่ง เอ็ม อาร์ เก้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์หก ขีดวงเล็บ เค หนึ่ง นะครับผมจะเป็นตัวนี้ ลองสังเกตดูตรงนี้ครับผมมีตรงกลางและด้านข้าง นะครับผมเดี๋ยวซื้อมาผิดอันนะครับ งดไปดูใต้ท้องรถของท่านนะครับผม มาทีนี้เราจะเทียบดูตรงนี้ เอาลืมเอาลูกบล็อกออกมา นี่ ของป๋ามันขาดแบบนี้ เนี่ยขาดหมดแล้วนี่ เห็นนะ มันรุดเลย เห็นนะ แต่ว่าพอเวลาเครื่อง เกียร์มันลงมาปุ๊บมันก็นั่งได้อยู่ สั่นดึกๆๆก็ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรายิงน็อตนี้ก่อน
มันเรียกหยังก็ สองศูนย์สองสอง เฮ้ย
พังแล้วเนี่ย สีก็ถลอกแล้ว อืมไป คือ อะไรกันเนี่ย ต้องแงนมองออก ตรงนี้
มันหอยอยู่หม้องนี้วะติ หอยอยู่หม้องท้ายเกียร์เลยตัวนี้ ก็คือว่ามันอุ้มเกียร์อยู่แม่นตัวนี้ มันบ่ได้อุ้มเกียร์อยู่
มันก็นี่แหละมันเจียเจียไป
อ๋อ ก็เข้าใจว่ามันอุ้ม
มันไม่ใช่วันสองวันขาด